คุณลักษณะพื้นฐานที่เป็นก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ เรามีโรงเรียนที่เข้าสู่โครงการเนี่ย10โรงเรียน โรงเรียนแต่ละโรงเรียนของโรงเรียนที่จะเข้าสู่สารพลังสิบก็จะมีความที่ถูกกำหนดด้วยคุณลักษณะของ
อันนี้มีอยู่ที่เกษตรเดี๋ยวเก็บได้
รอบหน้าต้องใส่กางเกง
เอเลี่ยนให้แทนธาตุในตาราง มีความเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งรอบ
ถ้าเราลบเรียบร้อยแล้วในกราฟมันจะเปลี่ยนนะครับ
อาจารย์พร้อมในตรงนี้เป็นการอภิปราย
ตั้งใจเรียนแล้วต้องเรียนต้องให้
ทำไปตามปกติได้เลยครับ
เหมือนเราล้างจาน
อะไรเอ่ย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ หรือเอาของเหลวมัน เอาของเหลวหรือว่าเนื้อเยื่อ
ช่วยนะ
นะครับ ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้ดูครับ จะได้ครับไล่ไป
ตอนแรกก็จะเป็นความเข้มข้นของ substrate ต่อการทำงานของเอนไซม์ substrate ที่มันไม่เท่ากันเนี่ย มีผลเตรียมไว้ก่อนนานๆแต่คือเตรียมไว้แต่
สีในหลอดเบอร์1
ค่อยๆทำไปทีละสอง
ไปเรื่อย
เรื่องอ๋อใช่ค่ะเป็นแลบของสารที่ไม่มีขั้วค่ะระบาย แล้วก็เฮกเซนค่ะ จะเป็นตัวทำอะไรเซนค่ะ นั่นหมายความว่าสีเทียนเป็นสารที่มีขั้วออกไซด์มีซัลเฟตมีคาร์บอเนตค่ะ ส่วนไอออนบวกที่เลือกมาจะมีนี้เรามีทดสอบด้วยค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ลองใกล้ชิดนะคะ อาจารย์คะถ้าอาจารย์หยดผิดพลาดหรือไม่สวยหรืออะไรใดๆสองหยดไม่ได้แล้วก็หยดนี้ปริมาณไม่พอของเรามันแบบ จะดีจะสวยอะไรอย่างเงี้ย
ไปตามรอบ แล้วก็จะหมุน อ๋อ อันนี้เราต้องวัดรัศมีไปพันนี้ต่อ
ได้
แล้วก็หารัศมีก่อน
หมายถึงวิทยา
วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าต้องไปสำรวจที่โรงเรียนเรามี อุปกรณ์เหล่านี้หรือ วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าต้องไปสำรวจที่โรงเรียนเรามีอุปกรณ์เหล่านี้หรือ วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าต้องไปสำรวจที่โรงเรียนเรามี อุปกรณ์เหล่านี้หรือ วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าต้องไปสำรวจที่โรงเรียนเรามีอุปกรณ์เหล่านี้หรือปึ๊บ ติด อันนี้ไม่ติด วงจรขนานคือสมมติบ้านเราต่อ 3 หลอดเนี่ยเป็นขนานกับ ได้กิ่งผ่านแล้วนะครับไฟฟ้าอย่างง่ายเราใช้ขั้วบวกขั้วลบเราก็เลย
อาจารย์ลองสับสวิตช์ค่ะ
แรงมากแรงมาก นี่ไปด้วยกันด้วยกันได้
ไฟฟ้า เวลาอาจารย์เขียนกราฟอะค่ะ
เด็กเราก็ซนเก่งไง
เมื่อกี้ฝั่งนี้มันเป็นอย่างนี้